หนึ่งคือเรามีต้นไม้เพิ่ม
ใช่
กับสองก็คือเป็นครั้งแรกที่เราแบบพยายาม present เขาเรียกว่าเป็น back story ของ
อืม
branding มากขึ้นนะครับผมว่า เนสกาแฟ ไม่ได้แค่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานแบบหลัก 50 ปีบวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เรายังพยายามบอกว่าจริงๆ นอกจากแบรนด์ที่อยู่มานานเรายังใส่ใจในความยั่งยืนของแบบตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำด้วย
ความยั่งยืนในรูปแบบของต่อคือ
ก็แบบที่ผมอยู่เนสกาแฟมาทุกปี เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวสิ ไม่ใช่ก็ผมว่ามันเป็นสิ่งที่บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องคิดไกลอะพี่ เราเอาสิ่งที่เราทำได้แล้วเราสบายใจ แต่เรามาทำพร้อมๆกัน
อืม
ผมว่ามันน่าจะดีกว่า เช่นแบบ สมมุติเงี้ย คุณไม่อยากปลูกต้นไม้มันมีวิธีอื่นอีกเยอะ เช่นแบบ สมมุติว่าจะเดินทาง ละด้วยรถหลายคัน เรารวมคันกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
นี่ก็เป็นหนึ่งอันที่ผมรู้สึกว่ามันก็ใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าด้วย
อ่ะฝากเนสกาแฟเดย์หน่อย
ก็สำหรับ เนสกาแฟ Day ก็ตรงกับวันกาแฟสากลด้วย ก็หวังว่าจะถูกทุกๆคนสนับสนุนอย่างนี้ไปตลอดทุกปีนะครับ เพราะเราจะกลับมาหาทุกคนทุกปีแน่นอนครับ
อ่ากลับมาอ่ะมาถึงเรื่องรางวัลล่าสุดกับ
ฝากด้วย ฮะรางวัลอะไรอ่ะ
นาฏราชค่ะ คุณได้นาฏราชค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณสำหรับตัวที่4ครับนาฏราชครับ
เออ ตัวที่สี่แล้วอ่ะคุณต่อเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึก
เอ๊ะ 4หรือ 5ไม่รู้จำไม่ได้ครับ
นั่น เป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกที่ได้รับ
ไม่ ดีใจมากครับวันนั้นคือแบบ
อีกครั้งหนึ่ง
แต่งหน้าไงจำที่โฟนอินได้ไหมใครได้ดูผมโฟนอินผมแต่งหน้าเตรียมไปงานคาเทียอยู่
<laughs> ใช่
อุ้ย ขอโทษ
<laughs>
ครับ ก็เตรียมตัวไปงานอยู่ครับแล้วก็จริงๆแบบไม่ พยายามไม่คิดอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
ปีนี้ คนที่เข้าชิงอ่ะมันค่อนข้างเข้มข้น
เออมันพีคใช่ไหม
แบบ ข้อมันหนาเอาจริงๆมันงัดกันโหด
โอ้ งัดกันโหดก็เลยลืมก็เลยแบบไม่พยายาม
ใช่ ใช่แล้วผมรู้สึกว่าไม่ติดเลยใครจะได้ไม่ว่าจะแบบฝั่งพี่แบร์หรือพี่โอหรือพี่ฟิล์มหรือใครก็ตามแบบ
อืม
มันโอเคทั้งหมดนะฮะก็เลยแบบปล่อยจอยนิดนึงแต่พอตอนที่รู้ว่าได้ก็
เออเออ
ดีใจมากที่ยังสามารถแบบเป็นที่ยอมรับในคนทำงานด้วยกันอยู่นะครับแล้วก็คอนเซปต์เดิมที่จริงๆพูดอะไรไม่ได้มากเพราะว่ารางวัลมันยังไม่มาถึงมือ
อืม อ่าใช่
ใช่แต่ก็ ขอบคุณฮะขอบคุณทุกคนที่เห็นว่า ใต้ล่ามันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็น
อืม เราก็ภาคภูมิใจกับการแสดงในวิชาชีพของเราที่คนในวงการเขาเห็
ใช่คือ
นความสำ
จริงๆต่อให้ผมไม่ได้รางวัลอ่ะผมก็ภูมิใจในทุกงานของผมอยู่ดีแต่เวลา
อืม อืม
มันได้รางวัลที่มันเกิดจากการ support อะไรที่แบบมันรูปธรรมมากๆเช่นแบบจากคนในวงการด้วยกันหรือจากแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็เติมเต็มนะพี่แต่ไม่ได้หมายความว่าการไม่ได้มันขาดนะครับหมายถึงว่ามันก็ช่วยเติมเต็มให้เราแบบ
<laughs>
มีความสุขมีกำลังใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ ปลุกไฟตลอดเวลาในการทำงาน
ใช่ตอนนี้ผมก็พร้อมสำหรับโปรเจกต์ใหม่โคตรๆเลย
อืม โอ้
เรื่องใหม่เตรียมเปิดกล้องแล้ว
โอ้
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เข้าทางนู้นเลย
แล้วทางนี้ไง
รู้แล้วเหรอครับ
เออ
ยังไงแต่ได้ยินว่า
ได้ยินว่าโปรเจกต์ใหม่ก็กำลัง
ก็ยัง oops อยู่ดี
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น น่าจะต้นเดือนที่จะถึงนี้ต้นเดือนหน้าครับน่าจะเริ่มเวิร์กช็อปกับ
อืม
partner คนใหม่แล้ว
ว้าว
เปิดตัวนางเอก
partner คนใหม่นะเออ
ใช่นางเอกคนใหม่นางเอก เป็นไงเรื่องนี้จะน่า
ก็เป็นละครพี่แอนเป็นแนวที่ผมไม่เคยเล่น
เออ
เดี๋ยวจะพยายามบอกให้เยอะที่สุดนะ
<laughs>
เป็น น่าจะเป็นพีเรียดแรกในชีวิต
โอ้
แล้วก็ ผมจะงัด shade character
เว้นวรรคเว้นวรรคนะ
ใหม่ ที่ทุกคนไม่เคยเห็นแล้วกัน
พี่แอนทาบทามยังไง
ต่อเว้นวรรค
ฮะ
พี่แอนทาบทามยังไงจังหวะนั้น
จริงๆถ้าย้อนจริงๆก็คือเราตัดผมอยู่ข้างกันนะครับ
อ๋อตอนนั้น
อืม
ใช่อันนั้นคือจุดเริ่มต้น
เออเออเออ
แล้วที่พี่แอนเคยบอกว่าเดี๋ยวขอไปทำการบ้านก่อนอ่ะแล้วก็หายไปใช่ไหม แต่เราเพิ่งรู้ว่าเขาทำจริงๆนะที่หายไปแล้ววันที่เขากลับมา
อ่าอ่าอ่า
ก็คือวันงานบ้านพี่แป้ง
อ่าแป้ง
ที่เราคุยกันว่าเฮ้ยมีสิ่งนี้สนใจไหม
อืม
แล้วเราก็ follow กันมาตลอดแบบเงียบๆจน final
แสดงว่าที่เงียบๆที่ผ่านมาก็คือ
คุยอยู่ตลอดครับคุยอยู่ตลอด
ยังคุยเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา
คือพอจังหวะพี่แอนมาบอกว่าเอาจริงแล้วนะ ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง
ตอนแรกพี่แอนเขาไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เขารู้สึกว่าใช่อ่ะผมใช่หรือเปล่า
เออ
มันก็ถูกกลับมาคุยกันแล้วก็ลองอ่านทรีทเมนต์เรื่องโดยรวมอะไรเงี้ยครับ ลองเคาะเคาะตบตบกันดูลองเอาทีมผู้กำกับ ทีมงานเขามาเจออะไรเงี้ย
อืม
พีเรียดในความที่ผมไม่เคยเล่นมันหนักขนาดไหนนะบางทีมันแต่งผมถอดเสื้อ
ไม่เลยสำหรับผมคือเรากำลังจะพาคนดูไปสู่พีเรียดแบบใหม่
โอ้
หมายถึงว่าสุดท้ายแล้ว พีเรียดมันไม่ใช่เรื่องที่มันจะต้องซีเรียสหรือ ข้อจำกัดเยอะ
อืม
ผมว่าเรามาลองทำพีเรียดที่ไร้ข้อจำกัดกันดีกว่า
โอ้
แต่เขาบอกว่าผู้จัดพี่แอนโหดมากเราได้รับทราบเรื่องนี้มา
เราได้
ก็น่าจะตรงกันครับเพราะผมว่าผมก็โหดไม่แพ้นะ
ก็โอ้ โหดมาโหดกลับงี้เหรอ
ไม่หมายถึงว่าเวลาทำงานเราจริงจังนะ
อ่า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 
ถามใครที่อยู่กับกองเราเราแบบ เราร้อยเต็มร้อยทุกวันใช่
เราเต็มร้อยจริงเราเกินร้อยด้วย
เออใช่รู้จริงนี่
เออ <laughs>
ครับ
Partner คนใหม่ ถ้าเป็นแฟนไม่รู้จะว้าวขนาดไหนยังไงไหมคะต่อ
เอาจริงนะผมยังไม่ทันได้โฟกัสเลยว่าแฟนๆว้าวไหมแต่ผมว้าวก่อนแล้วอะ
เออ
เป็นคนที่เฉี่ยวกันมาหลายทีแล้วครับ แต่มันเป็นการเฉี่ยวที่
อืม
คนอาจจะงงเพราะว่าเราเกือบจะได้เจอกันแต่ไม่มีคนรู้ว่าเราจะได้เจอ
อื
ใช่
ม
เรารู้กันเองว่าเราจะได้เจอแล้วก็พลาด
นางเอกช่องพี่เลย
ฮะ
นางเอกช่องสาม
ไม่ใช่ <laughs>
ให้สิ ให้สิ
กลัวมีคนดูเดี๋ยวกลัวมีเซอร์ไพรส์
แต่อาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้
อ่า
ขอโทษครับ
เออก็รอติดตามนะ
ครับ
น่าจะปีหน้ามั้ย ที่จะได้เห็นเป็นรูปธรรม
จริงๆปลายปีนี้ก็ต้องเปิดกล้องแล้วก็น่าจะกลางปีหน้าได้ดู
ชัดเจน อืม อืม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  เปิดแบบ Official อ่ะ Official
Official ให้เห็นได้
อันนี้ฝากคุณทองผสมใช่ไหม ไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับ
<laughs> เออ
ไม่ผมก็ไม่กล้าพูดไงผม
เออ
ใช่
โอเค
โอเคไหมโอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะพี่ต่ออยู่ก่อน
พี่ต่อถ่ายรูปก่อนสิ
แป๊บนึง
พี่ต่อได้จัง รีบมาก
น้อยแฟดน้อยๆนะผมปวดตาแล้วไม่ไหวแล้ว
เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะธนาภพกล้องพี่ต่อนะสายตาหน่อยลูก
เอาอันใกล้หรืออันไกลก่อน
นี่ก่อนนี่ก่อนโอเคจบกล้องอื่นต่อเลยกล้องนี้นะ
อ่ะสายตากล้องพี่ลูกโอเค
เดี๋ยวไล่ไปไล่ไป แล้วกล้องนี้นะ
ครับ
มองบอลนิดนึงพี่ต่อโอเค ปึ๊บ เอาไปไกลมากจ้า
สีแดงแรงฤทธิ์
แบมเรื่องอะไรอ่ะของแบมแบมไลฟ์สด
มาแล้วจ้าแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะได้แล้ว เริ่มไล่แล้วเริ่มไล่แล้ว
ไม่โอเค